สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เกิดวันอาทิตย์ทุกคนนะคะ เรามาเช็คกันนะคะ ก่อนสิ้นปีนี้โชคชะตาของคุณจะรุ่งหรือจะร่วงนะคะ จะเจอการเปลี่ยนแปลงแรงขนาดไหน หรือว่ามีการ พลิกครั้งใหญ่หรือเปล่า มีเรื่องใดเกิดขึ้นไหม เท่าที่ดูแล้วนะคะ น่าจะ เกิดสิ่งสำคัญในลักษณะของ ความรุ่งเรือง นะคะ ที่เข้ามาอย่างไม่คาดฝัน นะคะ คุณน่าจะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงแน่ เพราะว่าเราเห็นว่าคุณกำลังปรับตัว กำลังยุ่งหัวหมุน บางคนหมุนเงิน บางคนทำงานหนักนะคะ ต้องกระตือรือร้นในการปรับตัว มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะคุณเหมือนต่อสู้ดิ้นรนเอาตัวรอดหรือพยายาม take action นะคะ ด้วยความแบบพลังของคุณนะคะ แต่โชคดีกำลังมา หลายคน เพิ่งได้รับนะคะ โอกาส ในไม่นานนี้เอง ถ้ายังไม่เกิดกำลังจะเกิดเร็วๆนี้ คุณกำลังได้รับโอกาส นะคะ โอกาสนี้เป็นเหมือนของขวัญนะคะ ให้คุณได้กระชุ่มกระชวยหัวใจนะ สิ่งที่ดีๆมาจ่อรอแล้ว โดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะ ทำให้คุณได้เกิดความรุ่งเรือง ความสุข นะคะ รวมไปถึงการ เขาเรียกว่าชื่อเสียงการพัฒนานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนจัดสรรนะคะ ให้คุณลงล็อกลงรอย แล้วก็ ไปถูกที่ถูกทาง นะคะ หลายท่านนะคะ หมอโบเข้าใจว่าคุณมีความเครียดความกังวล เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณ มันแบบอยู่กับที่ไม่ได้แล้วนะคะ มันปรับเปลี่ยนหลายอย่างเลยทีเดียว มันก็เลยทำให้คุณคิดเยอะ นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ โดยทั่วไปนะคะ ชาววันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นคนที่ใจใหญ่ เป็นคนนักเลง <laughs> ใจใหญ่ใจนักเลงมั่นใจนะคะ แล้วก็เป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำ นะเป็น inner ของคุณอยู่แล้ว แต่ข้อเสียบางทีเราจะแบบ ดื้อหน่อย เอาแต่ใจหัวร้อนนะคะ ถ้าโดนขัดใจอาจจะ ไม่โอเคสักเท่าไหร่อย่างเงี้ย แต่มันก็ขึ้นอยู่กับบางคนนะ ไม่ได้บอกว่าเป็นทุกคนนะคะ ในเนี้ยเหมือนรู้สึกว่า คนที่เกิดวันอาทิตย์ คุณได้มีเขาเรียกว่า ได้ผลักตัวเองอ่ะคุณได้ผลักตัวเองคุณได้แอคทีฟตัวเอง นะคะหลากหลายแต่ว่าที่สำคัญเหมือนคุณแบบ คุณมีพลังนะคะในการจัดการกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณไม่ว่าจะเป็นบททดสอบหรือการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามดังนั้นผลลัพธ์ที่เข้ามาหาคุณอ่ะมันเป็นผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจมากเลยคุณ หลายคนนะคะเหมือนคุณได้เริ่มโอกาสได้โอกาสแห่งการเริ่มต้นใหม่ซึ่งมันบวกกับความรับผิดชอบกับหน้าที่ของคุณด้วยดังนั้นประตูแห่งความมั่งคั่งมันได้เปิดขึ้นเพื่อคุณแล้วทุกๆบานนะคะมี The Empress เข้ามา แล้วก็ อิทธิพลรอบข้างของคุณมันก็เป็นไพ่ที่ Amazing มากๆความสุขความร่ำรวยการพัฒนาตัวเองการพัฒนาศักยภาพของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยพระพิฆเนศก็ได้ออกมาบอกคุณด้วยนะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณตอนนี้ช่วงที่คุณเจอคลิปนี้คุณกำลังเคลียร์กับพลังงานครั้งใหญ่ นะคะคุณกำลังเคลียร์ your energy ครั้งใหญ่เลยนะคะแล้วก็มีการยอมจำนนนะคะมีการยอมจำนนกับการเปลี่ยนแปลงต้อง มันเกิดขึ้นอะดังนั้นยอมจำนนกับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ ปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงเตรียมพร้อม คำว่าเตรียมพร้อมก็คือ อย่าฝึกว่ายน้ำตอนจมน้ำเข้าใจไหม <laughs> ดังนั้นฝึกฝนไว้นะคะเข้าใจเนาะทุกๆเรื่องนะคะ อะไรที่เราไม่รู้เราก็ต้องเรียนรู้ต้องปรับต้องเปลี่ยนตลอดนะคะตามทันไม่งั้นเราก็ ไม่สามารถที่จะเอาตัวรอดได้ในยุคของ AI อ่ะเข้าใจค่ะ ทีนี้มาต่อกันนะคะเราเริ่มกันที่การงานก่อนนะคะการงานของคุณ หลายคนตอนนี้ งานก็ รู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนในระบบในองค์กรนะคะต้องปรับต้องเปลี่ยนหลายคนก็มีการ เปลี่ยนแปลงแผนกบางคนมีการโยกย้าย เกิดขึ้นนะคะในเรื่องของการงาน เนาะ อาจจะ ความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นนะคะ หน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นแต่คุณก็ทำได้ดีแต่คุณก็มีโอกาสนะคะช่วงปลายปีได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะคะ แต่งานที่คุณทำน่าจะใช้ความคิดเยอะพอสมควรแหละไม่เห็นอยู่เป็นเก้าดาบ คิดเยอะแต่บางคนนะคะถ้าเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการใช้จินตนาการธุรกิจหรือเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากอะไรเงี้ยจะดีจะโดดเด่นมากๆนะคะจะเป็นที่ยอมรับแล้วก็โดดเด่นชัดเจนมีชื่อเสียงได้อย่างเงี้ยเป็นที่ยอมรับในศักยภาพด้วยมีเดอะซันมาส่งเสริมด้วยนะคะ บางคนนะคะได้ปรับ ตำแหน่งปรับเงินขึ้นด้วยนะ มันก็คุ้มกับสิ่งที่เราแบบ เหนื่อยมาแหละนะคะหลายๆคนนะคะ เหมือนคุณถ้าคุณเปลี่ยนงานนะคะงานที่คุณได้อาจจะเป็นงานคล้ายๆสไตล์เดิมนะคะจะได้งานไหมหมอโบว่าคุณได้งานค่ะ ก่อนสิ้นปีนี้อาจจะได้ในช่วง สิงหา นะคะ กันยาตุลา สิงหากันยากันยาตุลา กันยาตุลา นะคะใช่ปะ กันยาตุลา ใช่ชัดเจน ทีนี้ เรื่องของธุรกิจส่วนตัวนะคะก็เป็นช่วงที่มีการปรับเปลี่ยนเยอะเหมือนกัน แล้วก็ความรับผิดชอบ บางคนก็เพิ่งเริ่มนะคะการเริ่มธุรกิจก็มีแต่ว่าโดดเด่นนะ นายตัวเองธุรกิจส่วนตัวจะโดดเด่นหน่อยนะคะไพ่ก็ออกมาสวยทีนี้เรามา ดูว่าไกด์จากจักรวาลบอกอะไรโดยรวมก่อนนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะจะเกี่ยวข้องกับการ อุ้ย sorry Queen of Pentacles จะเกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาจะเกี่ยวข้องกับการ take action นะคะ ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่คุณทำรักในศิลปะความงามหรือว่า แนวทางบางอย่างนะคะคุณจะเจอแนวทางถ้าคุณกำลังคิดจะทำอะไรอยู่เหมือน เกี่ยวกับ ธุรกิจก็ได้ ก็ถือว่าทำได้ดี นะคะเกี่ยวกับธุรกิจก็ทำได้ดีอาจจะ ครอบครัวไหมธุรกิจครอบครัวหรือว่าครอบครัวส่งเสริมนะคะ อันนี้ The Sun ขึ้นมาเป็นเวลาที่ดีในเรื่องของ หลายอย่างเลยนะคะถ้าพูดถึงเมื่อกี้การงานก็มันก็โดดเด่นไว้หมดไม่ว่าจะได้เงินเพิ่มได้ชื่อเสียงได้ตำแหน่งนะคะแล้วหรือเป็นที่ยอมรับของตลาดอะไรอย่างเงี้ยเป็นช่วงเวลาที่คุณมีความสุขก็ไม่แน่แหละคนที่มีคู่อยู่อาจจะแต่งงานก็ได้นะเนี่ย คนที่มีคู่อยู่อาจจะแต่งงานหรือว่ามั่นหมายมีงานมงคลเกิดขึ้นนะคะมี การเข้าสู่นะคะ ความสำเร็จ ที่ยิ่งใหญ่นะคะแผนที่วางไว้สิ่งที่ลงมือทำจะประสบความสำเร็จ Amazing มากๆนะคะ ถึงเวลาความสำเร็จอันยิ่งใหญ่มันเกิดขึ้นกับคุณ เนาะหลายคนก็ทำหลายอย่างแหละเพราะว่าเห็นว่ามันมี7ถ้วยอยู่ นะคะเป็นไพ่แห่งทางเลือกเกิดขึ้นเขาเรียกว่า make a choice นะคะ ดังนั้น หลายคนเนี่ยเหมือนลังเลใจอยู่ไม่กล้าที่จะตัดสินใจนะคะหยุดที่จะผัดวันประกันพรุ่งหยุดที่จะคิดเยอะได้แล้วนะคะ วิเคราะห์มากเกินไปคิดเยอะมากเกินไปเนี่ยเก้าดาบก็ออกมาบอก ดังนั้นนะคะคุณได้ความชัดเจนในสิ่งที่คุณต้องการดังนั้นก้าวไปข้างหน้า นะคะมีตัวเลือกมากนะคะมีตัวเลือกมากมาย บางทีก็รู้สึกว่า มันเยอะเกินดังนั้นให้เอาสิ่งที่ตัวเองจำเป็นจริงๆนะคะ take action กับสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำจริงๆแล้วบางคนก็อาจจะหยุดพฤติกรรมในลักษณะของ การติดอะไรอะติดช้อปปิ้ง <laughs> ติดการกินติดอะไรที่มันเป็นแบบสิ่งที่เสพติดด้วยนะคะนี่จักรวาลบอกคุณ บางคนเป็นช่วงเวลาที่ดีมากนะคะคุณกำลังได้เข้าสู่โอกาสการเรียนรู้ที่ดีมากพูดถึงการเรียนก็ดีมากนะคะในเรื่องของการเรียนรู้มีหนึ่งถ้วยเปิดใจนะคะรับกับองค์ความรู้มีเดอะซันมาบอกนะคะเส้นทางการตื่นรู้ของคุณกำลังเข้าสู่เส้นทางที่แบบ การเรียนรู้ครั้งใหญ่เกิดขึ้นในเรื่องของจิตวิญญาณด้วยนะคะ การเรียนรู้ครั้งใหญ่ ดังนั้นเหมือนเป็นช่วงที่พระพิฆเนศบอกคุณเป็นช่วงที่คุณเคลียร์ energy ครั้งใหญ่เลย โดยเฉพาะความคิด dark side หรือว่า toxic ของตัวเองเนี่ยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีมากที่คุณจะทำงานที่มันสร้างสรรค์จินตนาการนะคะทำได้ดีทำได้สำเร็จแล้วเป็นที่ยอมรับรวมไปถึงงานที่เกี่ยวข้องกับสายจิตวิญญาณ งาน healing หรือว่าสปอตไลท์ดาราหรือว่างานสื่อโซเชียลได้หมดนะคะ ของสวยๆ งามๆ ยิ่งเลิศนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าพึงพอใจ เพิ่มรายได้นะคะ เพิ่มแบบยอดติดตาม หรือว่าเพิ่มพูนศักยภาพหรือผลลัพธ์ผลผลิตได้ดีมาก ยิ่งเฉพาะถ้าใครที่แบบกำลังจะเรียนบางอย่าง you on the right path นะคะท่านบอกว่าคุณมาถูกทาง ดังนั้นนะคะ จงใช้ความตั้งใจนะคะ กับสิ่งที่คุณตัดสินใจลงมือทำ take action กับมันจงตั้งใจนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญของคุณที่จะแสดงศักยภาพภายในของคุณนะคะ แล้วคุณจะทำได้อย่างดีเลยทีเดียวเนาะอันนี้เลิศมาก ๆ เลย ต่อมาในเรื่องของความรัก ความรักไปยัง ความรักนะมันชัดเจนว่าหลายคนแต่งงานเนาะเราพูดไปแล้ว แต่ถ้าคุณโสดนะคะ ถ้าคุณโสดก็เป็นช่วงเวลาที่เหมือนคุณมีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์สวยหล่อเลือกได้เลยทีเดียวโดดเด่นมาก มีคนเข้ามาบางคนเพิ่งมีใครสักคนเข้ามาก่อนหน้านี้นะ ถ้ายังไม่เข้ามาจะเข้ามาแน่นอนนะคะ ชัดเจนมากๆ ดีไม่ดี เขาคนนั้นอาจจะเป็นชาวธาตุลมธาตุดินก็ได้นะคะ การเข้ามาเนี่ยจะแบบจริงจังพอสมควร <laughs> จริงจังพอสมควรทำให้เราคิดมาก ดีไม่ดีมาทั้งคนเก่าเนี่ย ทั้งคนเก่าด้วยคนใหม่ด้วยก็ได้นะคะ take action กับการเปลี่ยนแปลงได้แล้ว แล้วก็มีการเหมือนเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงนั่นแหละ สิ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้ เป็นช่วงเวลาที่เราจะแบบเผชิญหน้านะคะ แล้วก็ปรับตัว อันนี้ที่จริงมันเป็นการเชื่อมต่อด้วยนะคะ การเชื่อมต่อกับ higher self ของคุณนะคะเส้นทางของเขาเรียกว่าจิตวิญญาณนะคะ ประตูแห่งองค์ความรู้เปิดเพื่อคุณ เป็นช่วงเวลาที่ดีมาก ถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวกับสาย healing สายจิตวิญญาณอะไรอย่างเงี้ย เหมือนคุณได้กุญแจ หรือว่าคุณพบเส้นทางที่พัฒนาศักยภาพที่สูงสุดทางจิตวิญญาณของคุณด้วยเช่นกันโอ้ย amazing นะคะ แล้วอย่างที่บอกนะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เราอะเคลียร์พลังงานครั้งใหญ่เลยนะคะ ยกระดับทางจิตวิญญาณสู่เส้นทางการตื่นรู้ด้วย ว้าว เป้าหมายนี้ชัดเจนมาก ๆ เลยนะคะทีนี้มาดูว่า ถ้าจะทำบุญมีเลขมงคลไหมหรอสีมงคลเป็นสีฟ้านะคะ สีฟ้าสีส้ม เลขมงคลมีโอ้ยโทษที มีเลข8มีเลข9มีเลข เลขอะไรอีก เลข8เลข9เลข6ใช่ไหม เลข8เลข9เลข6นะคะหรือเลข1ก็ได้เนาะ มาดู ทำบุญ เสริมดวงก่อนสิ้นปี พลังมู เจ้าที่เหรอ พระภูมิเจ้าที่ที่บ้านคุณหรือถ้าคุณแบบว่าอยู่หอหรืออะไรอย่างเงี้ยที่นั่นก็ดีนะคะหรือว่าแม้แต่ที่ทำงานนะคะ เหมือนถ้าบ้านเนาะปกป้องคุ้มครองเจ้าบ้านแล้วก็สมาชิกดีมากๆเลยพระภูมิเจ้าที่นะคะ เจ้าที่ดีอะ เซียนแปลลงสีอันนี้จะเกี่ยวข้องกับการเงินโชคลาภการค้าขายนะคะก่อนสิ้นปีสิ่งที่โดดเด่นของคุณนะจะเกี่ยวข้องกับสิ่งนี้ การเงินนะคะได้เงินแหละเนี่ยโชคลาภ นะคะการค้าขายเลิศนะคะ การค้าขายนี่คือแบบเป็น The Empress นะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวขายดีอะขายของดีปังๆเลยนะ อีกหนึ่งใบให้ไปทำบุญอะไร ทำไมไม่บอก อันนี้ความรักนะคะ The Empress การขอบุตรเนาะใครที่ปรารถนาสิ่งใดนะคะขอสิ่งใดไว้จะสมหวังโดยเฉพาะความรักกับ ขอลูกไว้ขอบุตรไว้นะคะ มาดูซิทำไมไม่ออกว่าทำบุญอะไรบ้างทำบุญนะคะสวดคาถาก็ได้คาถามหาจักรพรรดิหลวงปู่ดูนะคะแล้วก็ มีอีกไหม บางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ทำบุญบ้านเนาะทำบุญบ้าน ปิดทองหลังพระได้ค่ะปิดทองหลังพระ นี้มาดูพรจากจักรวาล ให้คุณหนึ่งใบ ไหนล่ะ พรจากจักรวาล สิ่งที่คุณต้องปรับตัวนะคะที่ชัดเจนในนี้จะเกี่ยวข้องกับ บางคนก็ออกกำลังกายหรือบางทีออกกำลังกายมากเกินไปก็มีหรือว่าไม่ออกเลยก็ได้ <laughs> ในเนี้ยเห็น แล้วก็เกี่ยวข้องกับสายตาความเครียดนะคะจัดการกับความเครียดของตัวเองLoving your journey นะคะ คุณได้ใบนี้ keyword หลักของคุณนะคะปลายปีน่าจะเป็นช่วงเดี๋ยวนะ ไพ่ใบนี้จะเกี่ยวข้องกับการเดินทาง อาจจะได้เดินทางด้วยแหละ การเดินทางหรือเป็นนักเดินทางผู้กล้าหาญที่กำลังล่องเรือออกไปสู่จักรวาลนะคะการเปิด เปิดตัวการเดินทางของคุณเส้นทางของคุณได้เริ่มต้นแล้วนะคะแล้วก็การ เดินทางภายนอกและภายในด้วยนะคะกำลังรอคุณอยู่ข้างหน้าเตรียมตัวให้พร้อมนะเพราะคุณกำลังจะออกเดินทาง อาจจะเป็นการเดินทางภายใน หรือการเดินทางสู่ดินแดนอันไกลโพ้นหรือแม้แต่โครงการหรือแนวคิดที่กำลังจะเป็นจริงค่ะ คิดอะไรอยู่เหรอ คิดอะไรอยู่ อะไรอยู่แต่ที่แน่ๆก็คิดเยอะอยู่แหละนะคะแต่บางคนก็คิดอยากจะต่อยอดอยากจะศึกษาหาความรู้หาข้อมูลหรือพัฒนาตัวเองก็มี จักรวาลต้องการให้คุณรู้ว่า คุณฝันใฝ่อยากไปไหนมาตลอด หรือ คุณใฝ่หาอยากทำอะไร หรืออยากจะเป็นอะไรมาตลอด ใช่ไหม ถึงเวลาแล้วที่จะทำให้มันเกิดขึ้นจริงนะก้าวไปข้างหน้านี่ ก้าวไปข้างหน้า ก้าวไปข้างหน้าแล้วก็สำรวจโลกรอบตัว อย่างไรก็ตามก่อนการเดินทางใดๆไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอกจงใช้เวลาเตรียมตัวสำหรับผจญภัย สำหรับการผจญภัยที่รอคุณอยู่ คุณรู้ว่าคุณอยู่ที่ไหนคุณต้องการจะไปที่ไหนคุณจะไปถึงที่นั่นได้อย่างไร นะคะต้องมีขั้นตอนจะทำอะไรต้องมีขั้นตอน หรือ อะไรบ้างที่มันจำเป็นกับคุณนะคะจงมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนด้วยจงเตรียมพร้อมกับ สิ่งที่ไม่คาดคิด <laughs> อีกละ นะจงเตรียมพร้อมกับสิ่งที่ไม่คาดคิดการเดินทางนำพาความสุขมาสู่จุดมุ่งหมายปลายทางของคุณ นะคะก็แก้เคล็ดบ้างบางทีก็ไม่ได้ทำอะไรหรือว่าไม่ได้แบบเจอเนี่ยทางวิชวลหรือว่าจิตวิญญาณก็ต้องออกเดินทางบ้างใช้ชีวิตบ้างเปลี่ยนที่เปลี่ยนโชคอะนะคะสิ่งที่จักรวาล ให้คุณตั้งคำถามข้อหนึ่ง ฉันจะทำอย่างไรนะคะ เหมือนจะทำอย่างไรฉันเตรียมตัวสำหรับการเดินทางข้างหน้าแล้วการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฉันเนี่ย จะก้าวไปในชีวิตคืออะไร นะคะ ฉันต้องเตรียมตัวอะไรบ้างแล้วสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของฉันที่ฉันจะไปต่อข้างหน้ามันคืออะไร และก็จุดมุ่งหมายปลายทางใดมันจะเติมเต็มชีวิตของฉันมากที่สุดนะคะคุณเป็นคนที่ตอบโจทย์ตัวเองได้ดังนั้นถ้าเราอยากจะได้คำตอบอะไรในชีวิตบางครั้งเราก็ต้องฝึกที่จะตั้งคำถามตัวเองนะ บางทีเราเจอปัญหา เราไม่รู้หรอกว่าเราจะแก้ไขปัญหาอะไรบางทีเวลาเราเงียบนะคะเราฝึกตั้งคำถามฝึกแก้โจทย์ตัวเองคุณจะวิเคราะห์ คุณจะวิเคราะห์ออกนะ <laughs> ดังนั้นเนี่ยอันเครียดๆอยู่เนี่ยนะคะลองฝึกจัดการกับมันดูเนาะ โอเคเพื่อนๆชาววันอาทิตย์หมอโบขอให้คุณนะมีความสุขมากๆนะเอาละค่ะอย่าลืมนะใครที่สนใจอยากจะเช็คดวง ส่วนตัวหรือว่าอยากจะลงเรียนนะคะคอร์สไพ่ยิปซีสายจิตวิญญาณนะคะเปลี่ยนทัศนคติหรือว่าแบบ เรียนศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนยุคแห่งการตื่นรู้นะคะยุคนี้ ทักหาแอดมินได้รุ่น19โปรโมชั่นพิเศษนะคะเป็นรุ่นสุดท้ายของปีแล้วก็รับจำนวนจำกัดนะคะข้อมูลรายละเอียด detail ชมรายละเอียดได้ที่ท้ายคลิปเลยหรือว่าทักหาแอดมินได้เลยนะคะ โอเคขอให้ชาววันอาทิตย์ทุกคนโชคดีกรุณาพิมพ์คำว่า ขอบคุณการเปลี่ยนแปลงโอกาสประตูแห่งความมั่งคั่งความสุขปาฏิหาริย์ชื่อเสียง นะคะ แล้วก็พลังงานที่ยิ่งใหญ่ ทุกอย่างฉันได้รับแล้วฉันสำนึกรู้คุณกับสิ่งที่เกิดขึ้นขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสุขภาพแข็งแรง love love ค่ะ สวัสดีค่ะมีประตูที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณนะคะแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะมองเห็นแต่ถ้าคุณได้เจอ message นี้หรือว่าเห็นคลิปนี้ คุณเป็นผู้ที่ถูกเลือกนะคะให้ได้เจอคลาสนี้ Master Universe Tarot รุ่นที่19นะคะ เคยไหมคะ รู้สึกว่า มีพรสวรรค์ด้านการรับรู้พลังงานที่ลึกซึ้งหรือสัญชาตญาณบางอย่างแต่กลับไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง คุณอาจเคยลองดูคลิปไพ่ยิปซีจากช่อง YouTube หรืออ่านตามตำรา แต่ก็ยังรู้สึกว่าตีความยังไม่เข้าใจยังไม่ชัดเจนเชื่อมโยงกับ สถานการณ์จริงไม่ได้นะคะหรือแม้แต่ขาดความมั่นใจเวลาที่จะดูดวงให้คนอื่นบางคนอยากจะใช้ไพ่เพื่อเข้าใจตัวเองเยียวยาหรือหาคำตอบในช่วงที่สับสนบางคนอยากจะพัฒนาเป็นอาชีพอย่างจริงจังช่วยคนอื่นหรือสร้างรายได้ จากความสามารถที่มี คอร์สนี้ไม่ใช่แค่สอนความหมายของไพ่แต่จะพาคุณเข้าใจถึงจิตวิญญาณของไพ่ เพราะศาสตร์ไพ่ยิปซีไม่ใช่แค่เครื่องมือทำนายแต่มันคือภาษาลึกของจักรวาล ที่ช่วยให้เรามองเห็นถึงสิ่งที่ ตามองไม่เห็นนะคะทั้งภายในตัวเราเองและชีวิตของผู้อื่นรอบข้างคุณได้ด้วยนะ ทีนี้ Master Universe Tarot รุ่นที่19นะคะจากช่อง Bowe64tarot หรือว่าหมอโบเนี่ยรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะคะเป็นเลขครูบาอาจารย์พร้อมที่จะเปลี่ยนมือใหม่ให้เป็นมืออาชีพโปรแกรมนี้ถูกออกแบบมาพิเศษด้วยศาสตร์ของไพ่ยิปซีผสมผสานกับ ศาสตร์ของจิตวิญญาณ แล้วก็ศาสตร์ของดวงดาวนะคะ คลาสนี้พิเศษคุณสามารถเลือกนะคะ ตามวันที่สะดวกได้จะมีทั้งหมด 2 ห้องให้เลือกนะคะ ห้องแรกนะคะ ห้อง 1 จะเรียนวันที่ 3 4 5 ตุลาคม ห้องที่ 2 จะเรียนวันที่ 7 8 และ 9 พฤศจิกายนนะคะ เนื้อหานะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เรียนที่จริงนะเยอะมาก keyword ทางจิตวิญญาณรวมถึงความหมายที่ละเอียดลึกซึ้งนะคะ ตามตำรา 78 ใบ แล้วก็เจาะลึกสัญลักษณ์ของไพ่นะคะ ดวงดาว ตัวเลข เลข Angel Number เลขมงคล หรือสัญลักษณ์ประจำราศีทั้ง 12 ราศี การเสริมพลังด้วยจักระ อ่านจักระยังไงนะคะ แบบสายเยียวยา แล้วก็อ่านไพ่ General ทั่วไป งานเงินสุขภาพโชคลาภความรักการเรียน พร้อมเทคนิคเปิดไพ่แบบมือโปร สอนเทคนิคการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ แล้วก็ยังมี Exclusive ให้คุณมีพื้นที่ให้คุณได้ฝึกฝนหรือสร้างตัวตนได้นะคะ เรียนสนุกเข้าใจง่ายเรียนแบบเป็นระบบ ทุกคนจะดูดวงเป็นภายในคาบเรียนเลยนะคะ ไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้นะคะ แล้วก็คอร์สนี้มี follow up นะคะ จบแล้วก็มีใบประกาศนียบัตรให้ ไม่ใช่แค่แบบสอนให้คุณอ่านไพ่แต่พาคุณน่ะไปถึงแก่นแท้แล้วก็เชื่อมต่อจิตวิญญาณได้ด้วย ผู้สอนเนี่ยทุ่มเทจริงนะคะ สอนจากประสบการณ์โดยตรงไม่มีกั๊กนะคะ เรียนครบจบแน่นภายใน 5 วัน เรียนผ่านซูมนะ แล้วก็มีวิดีโอเรียนให้คุณได้เรียนซ้ำได้ตลอดชีพ หลักสูตรนี้เหมาะกับใครบ้าง เหมาะกับผู้ที่ต้องการพัฒนาทักษะการอ่านไพ่อย่างมืออาชีพ และก็ผู้ที่สนใจทางด้านศาสตร์ของสายจิตวิญญาณ การเยียวยา และสายพลังงานนะคะ มือใหม่หรือผู้ที่มีพื้นฐานอยู่แล้วนะคะ อยากที่จะต่อยอดอย่างลึกซึ้งนะก็เหมาะเช่นกัน หากคุณกำลังมองหาการเปลี่ยนแปลงนะคะ อยากจะอ่านไพ่ที่รู้จริง ลึกซึ้ง เชื่อมพลังงาน นี่คือโอกาสของคุณ เรียนรู้อาชีพที่เติบโตในยุคแห่งจิตวิญญาณนะคะ ได้ทั้งทักษะแล้วก็ได้ทั้ง how to การเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นมีไหม มีค่ะ อัปเดตโปรโมชั่นเสมอๆ ถูกและดีมีอยู่จริง แล้วก็คอร์สนี้นะคะทำให้คุณสบายกระเป๋าสามารถแบ่งชำระสูงสุดได้ถึง 3 ครั้ง แล้วก็มีคุณภาพด้วยนะคะ ขอแค่คนที่ใจรักนะ ต้องขอคนที่ใจรักหมอโบแบบอธิษฐานตั้งจิตขอให้เจอคนที่ใช่จริงๆมาเจอกันนะคะ แล้วก็จริงใจนะคะ รับโปรโมชั่นคุ้มขนาดนี้รีบสมัครเลยนะคะ ห้ามพลาด หวังว่าเราจะได้เจอกันไม่มีอะไรบังเอิญนะคะ ที่คุณได้มาเจอคลิปนี้ แล้วเจอกันนะคะ